สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำ ตัวคาบูนะครับ ตัวนี้เป็นคาบูเอ็นโปนะครับ เกรดแท้โรงงานนะครับ ไม่ใช่แท้เบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นแท้โรงงานนะครับ ต่างจากตัว เบิกศูนย์ยังไงนะครับ ตัวนี้ ถ้าว่ากันตามจริงนะครับ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเขาจะเหมือนของแท้นะครับ ที่เบิกออกมาจากศูนย์ เรียกว่าบล็อกเดียวกันได้เลยนะครับ ต่างที่นะครับ จุดที่แตกต่างนะครับ 1. เนื้อที่ใช้ผลิตคาบูเนี่ย นะครับจะต่างกันนะครับ 2. นะครับคาร์บูเรเตอร์ของแท้นะครับ ที่เป็นเบิกศูนย์ของใหม่นะครับ ตัวถ้วยคาบูนะครับ ตัวนี้ มันจะมีติ่งยื่นออกมานะครับ เขาเรียกว่าหูหักนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นตัวที่ใส่สายระบายพวกนี้นะครับของลงมานะครับ มันจะเป็นหูหักไว้นะครับ แล้วก็3นะครับ ตัวแท้ที่เป็นเบิกศูนย์นะครับ ไม่มีอะไรมาให้เลย มี ตัวจุกยางเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ นอกนั้นก็จะมีแบบนี้แหละนะครับ โช้คก็จะเป็นแบบตัวทองเหลืองแบบนี้นะครับ นมหนูลูกลอย ตัวลูกเร่ง เข็มเร่ง นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับ หลักใหญ่ใจความคือการใช้งานนะครับ การใช้งานถ้าเทียบของแท้เบิกใหม่มือหนึ่งกับของแท้โรงงานตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดเคยจูนนะครับ หรือว่า ทำรถอยู่เป็นประจำนะครับ จะบอกว่า รอบนะครับ อัตราเร่งนะครับ เสียงของเครื่องยนต์นะครับ รอบเดินเบาเนี่ย ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากคาบูแท้เบิกศูนย์นะครับ ของแท้เบิกศูนย์ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3,250 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ของแท้เบิกศูนย์ มีขายนะครับ เดี๋ยวไปเบิกมาให้เลยนะครับ ราคานั่นแหละ 3,250 ผม ถ้าตัวนั้นนะผมได้อยู่ 50 บาทนะครับ เพราะเราเป็นแบบมีบัตรสมาชิกก็จะได้ลดนิดหน่อยนะครับ ถ้าตัว 3,250 ผมได้กำไรอยู่ 50 บาทนะครับ ผมไปเบิกให้ได้เพราะว่าผมไปศูนย์อยู่ เรื่อยๆนะครับ บางทีมีบ้างไม่มีบ้างก็ต้องรอบ้างนะครับ ตัวนี้ถ้าโรงงานนะครับ ก็การใช้งานอย่างที่บอกไปนะครับ เหมือนกับ แท้ศูนย์นะครับ ทุกประการการจูนอัตราเร่งนะครับ ความทนทานด้วยนะครับ เนื่องจากลูกเร่งก็เป็นลูกเร่งแบบแท้นะครับ ลูกลอยเขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ปรับไม่ได้ เข็มเร่งก็ปรับไม่ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แท้โรงงานนะครับ ปากเดิมก็จะประมาณเท่าเดิมนะครับ28 มิลนะครับถ้าวัดจริงๆมันก็28 29 มิลนี่แหละนะครับ ไม่ได้28ถ้วนๆนะครับ ผมมีนมหนูไปให้ลูกค้าเอาไปไล่นะครับ ก็ทั้งหมด20 ตัวนะครับเป็นแบ่งเป็นน้ำมัน10 ตัวเบอร์น้ำมันเนี่ยเป็นเบอร์100ขึ้นไปนะครับถึงจนไล่ไปจนถึง140ทั้งหมด10 ตัวนะครับอากาศถ้าจำไม่ผิด32ถึง55นี่แหละ นะครับ ไล่จบแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องไปหาซื้อนมหนูที่ไหนแล้วนะครับผมมีไปให้ ในชุดคาบูนะครับเนี่ยราคาคาบูนะครับ1ลูกต่อ1นมหนู1ชุดราคา 1,400 บาทนะครับ ก็ ใส่รถได้หลากหลายเลยนะครับทั้งรถเดิมที่เป็น อาจจะเครื่อง125เครื่อง150เครื่อง175เครื่อง200นะครับอาจจะเป็น1สูบนะครับ ก็ใช้ได้สบายนะครับที่เป็น2สูบถ้า1คาบูก็ลองใช้ดูได้นะครับแต่ถ้า2สูบเนี่ยมันก็ต้องอันนี้เราไม่มีประสบการณ์นะครับที่เอาคาบูอินโปตัวนี้ไปใส่รถ2สูบนะครับก็จะตอบอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่าการจูนเนี่ยนิ่งแน่นอนนะครับถ้า คนที่จูนนะครับมีพื้นฐานเคยจูนมาก่อนนะครับตัวคาบูนะครับในราคา 1,400 ก็อย่างที่บอกไปมีนมหนู1ชุดคาบู1ลูกนะครับกล่องคาบูมีให้นะครับก็ กล่องก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามัน บางทีเนี่ยมันไม่สวยก็มีเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับโดนไอฝนอะไรไปเนี่ยนะครับก็โดนน้ำโดนอะไรไปขึ้นราก็มีนะครับ เปียกเยินแบบนี้ก็มีนะครับแต่ตัวคาบูเนี่ยก็จะมีซีลห่อไว้อยู่นะครับเนี่ยแบบเนี้ยปอแปะห่อไว้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็ต้องบอกลูกค้าล่วงหน้าไว้นะครับเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรขึ้นราก็มีนะครับ ตัวกล่องนะครับผมจะแจ้งก่อนนะครับว่าอันนี้ของไม่สวยนะครับเอาหรือเปล่านะครับก็ สามารถสั่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,400 ส่งฟรีนะครับ 1,400 บาทติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ